วิธีแก้ความดุร้าย ในสมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี พระองค์มีช้างมงคลอยู่เชือกหนึ่ง เป็นช้างพระที่นั่งมีกิริยาสงบเสงี่ยมเรียบร้อยนามว่า มหิลามุก อยู่ในโรงช้างในพระราชวัง ต่อมาพวกโจรพากันมานั่งจับกลุ่มสนทนากันอยู่ข้างโรงช้างเป็นเวลาหลายคืน เรื่องที่สนทนานั้นเกี่ยวกับเรื่องปล้นสะดมตีชิงวิ่งราวฆ่าเจ้าทรัพย์ พร้อมทั้งแนะนำให้นิยมทางไร้กาจปราศจากความเมตตากรุณา ฝ่ายช้างหิลามุกเมื่อได้ยินดังนั้นหลายครั้งเข้า ก็เข้าใจว่าคนพวกนั้นแนะนำให้ตนไร้กาจบ้าง จึงเปลี่ยนนิสัยเดิมทันที รุ่งเช้าพอคนเลี้ยงเข้ามาในโรงก็จับฟาดกับพื้นตายคาที่ และเมื่อคนอื่นๆเข้าไปห้ามปรามก็จับฟาดเสียแหลกเช่นเดียวกัน ทำให้พวกที่อยู่ข้างนอกขยาดหวาดกลัววิ่งหนีหัวซุกหัวซุน มากราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบ พระองค์ได้รับสั่งให้อำมาตย์คนหนึ่งไปตรวจดู ซึ่งเมื่ออำมาตย์ผู้นั้นไปตรวจดูแล้ว ก็เห็นไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เฉลียวใจว่าอย่างไรเสีย ช้างนี้จะต้องได้รับการอบรมให้ดุร้ายเป็นแน่ เมื่อสอบถามก็ได้ความจริงว่า ช้างได้ฟังการสนทนาของพวกโจรมาหลายคืนแล้ว จึงนำความนั้นไปกราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตเชิญพวกสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลมาสนทนาเรื่องที่ดีงามให้ช้างฟังเสมอ เอาสิ ท่านอำมาตย์ พระเจ้าพรหมทัตทรงอนุมัติตามความประสงค์ของเขาทันที ลองดูเถอะ บางทีมันจะดีขึ้นบ้าง อำมาตย์ได้เชิญสมณพราหมณ์มานั่งสนทนากันเรื่องดีงามต่างๆในข้างโรงช้างทุกคืน ฝ่ายช้างเมื่อได้ฟังเรื่องดีงามดังนั้นก็กลับนิสัยเป็นผู้ดี มีกิริยาเรียบร้อยสงบเสงี่ยมตามเดิม ความดุร้ายทั้งหลายหายไปสิ้นตั้งแต่นั้นมา คติจากเรื่องนี้การมั่วสุมอยู่กับคนไม่ดี ย่อมมีโอกาสเปลี่ยนนิสัยใจคอเป็นคนไม่ดีได้โดยง่าย และทำนองเดียวกันการได้ยินได้ฟังแต่เรื่องที่ดีงามและได้อยู่ใกล้คนดีก็ย่อมเปลี่ยนนิสัยใจคอเป็นคนดีได้โดยแท้